ประกอบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พี่แพรวน้องพาวสูงกว่าบ้านนะคะ แต่ว่าตอนที่เราจะซื้อนี่ค่ะ
บ้านหลังใหญ่มาก
บ้านหลังใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ น้องพาวค่ะ พี่แพรวค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพาวจะมาชวนทำอะไรคะ
จะมาซื้อเงินบ้านของกระดาษค่ะ
จะมาชวนประกอบบ้านกระดาษใช่ไหมคะ ดูท่าทางบ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เราสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่แพรวน้องพาวเตรียมพร้อมเปิดแล้วยังคะ
เปิด พร้อมแล้วค่ะ
ก่อนที่จะไปรับชม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะ ถ้ากดติดตามแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ อ้าวพี่แพรวน้องพาวช่วยกันแกะกล่องออกมาเลยนะคะ
แกะ พี่แกะทางนี้นะคะ
อ่ะพี่แกะทางหนึ่งน้องไก่ทางหนึ่งอ่ะ
แกะออกมามีสีหนึ่งถุงนะคะ
อ่ะ
โอ้
โอ้โห ดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังช่วยเด็กๆประกอบบ้านอยู่นะคะ
ปลานี่มันหักได้เหรอปลา
หลังเป็นไงคะ
ใหญ่
หลังนิดเดียวเองใช่ไหมคะ ไม่เหมือนในรูปเลยใช่ไหมคะ ในรูปนี่คือหลังเบลเลอร์เลยค่ะ นี่หลังนิดเดียวนะคะ
เดียว
ประกอบออกมาเป็นบ้านแล้วนะคะ
หนึ่งนะ
ประกอบบ้านใกล้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ป๊าป๊าประกอบให้นะคะ
หลังใหญ่ไหม
หลังนิดเดียวเองค
เห็นไหม
ให่ญ่
ะ
ใหญ่เปิดหน้าต่างได้ด้วยนะคะ
นี่ ต่อไป
เปิดหน้าต่างได้ด้วยใช่ไหมคะ
อีกต่างก็มีนะคะ
เป็นกิจกรรมตอนปิดเทอมนะคะ อ้าว ประกอบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พี่แพรวน้องพาวสูงกว่าบ้านนะคะ แต่ว่าตอนที่เราจะซื้อนี่ค่ะ
บ้านหลังใหญ่มาก
บ้านหลังใหญ่มาก สูงกว่าเด็กอีกนะคะ
ของจริงเป็นไงคะแม่
หลังนิดเดียวเองค่ะ ตอนนี้พี่แพรวน้องพาวเริ่มลงมือระบายสีแล้วนะคะ พี่แพรวน้องพาวพร้อมแล้วยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
กระดาษชอบดู
ให้เด็กๆระบายสีบนบ้านกระดาษกันนะคะ พี่แพรวระบายแล้วเหรอคะ โอ้โห พี่แพรวระบายเลขอะไรคะ
เลขหนึ่งค่ะ
ค่อยๆระบายอย่าออกนอกกรอบนะคะ จะได้สวยๆค่ะ
ไม่มีเหรอ
เด็กๆชอบไหมคะ
ชอบค่ะ อะไรเกาะหัวฉันเนี่ย
โอ้ยเด็กๆสนุกกันใหญ่เลยนะคะ
กล้องไง
กิจกรรมยามว่างค่ะคุณแม่
อะไรนะคะป๊าป๊า
กิจกรรมยามว่างค่ะ
ตั้งใจระบายสีกันมากเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังระบายสีกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ป๊าป๊าช่วยระบายสีอยู่นะคะ
ไม่สนิท
เอาปีนขึ้นไป้ระบายบนหลังคาเลยนะคะ
โอ น้องพาวปีนขึ้นไป บนหลังคาบ้านเลยเหรอ ของหนูสิคะหนูระบายของหนูนี่ต้องวนอย่างนี้วนตามทางเขา อย่าให้ออกนอกเส้น
มันเหมือนสีน้ำเลยอะ แต่ลบออกไม่ได้อะ
พี่แพรวเป็นไงคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะแต่ลบออกไม่ได้
ระบายสีอะไรอยู่คะเนี่ย
สีชมพูค่ะ
ทิ้ง
น้องชอบปีนเหรอคะ
น้องชอบทาสีหลังคา
ระบายตัวอะไรอยู่คะเนี่ย
ไม่รู้
ตุ๊กตาเหรอคะ
ตุ๊กตา ฉันจะขึ้น
โอ้ระบายสีใกล้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆระบายกันเพลินเลยนะคะปีนป่ายระบายเลยนะคะ
อย่าเพิ่ง
พี่แพรวก็อยากขึ้นไประบายกับเขามั่งใช่ไหมคะ แต่พี่แพรวระบายอะไรอยู่คะ
มันเลย อ๋อ ขอตีหน่อย
เอาสีให้พี่หน่อยเอาสีให้พี่หน่อยอ่ะ
เฮ้ยบอกว่าเอาสีที่เขาให้มาไง คุณค่ะ ป้า
เอาเลยวางเลย ห้ามออกนอกเส้นนะครับ
ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โหขอโท
พี่แพรวน้องพาวช่วยกันระบายสีเกือบเสร็จแล้วค่ะ
ษ นั่ง
พี่แพรวน้องพาวเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ชอบกันใหญ่เลยนะคะ
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
พี่แพรวน้องพาวระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไว้เจอกัน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะคะ บ๊ายบาย